เมื่อวันที่8พฤศจิกายน2554ที่วัดสามแยกได้รับข่าวสารทางอีเมลแจ้งว่าขณะน,นี้ในโลกอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook หรือว่าตามเว็บไซต์ต่ตางๆได้มีการพูดคุยสนทนาถึงกรณีที่ครูบาอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีคือหลวงพ่อจานเรียนกุณวโล ท่านได้กล่าวว่าหลวงพ่อเกษมอาจินนศีโลนั้นได้ขาดจากความเป็นพระแล้วต้องอาบัติปร,ราชิกแล้วเพราะว่ายุยงสง,งให้แตกกันหรือทําสังฆเภทเมื่อทางพระสามยอดได้รับข่าวเช่นนี้ก็เกิดความสงสัยว่าครูบาอาจารย์ได้กล่าวจริงไหมหรือมีเหตุผลอะไรท่านถึงได้กล่าวออกไปเช่นนั้นเพื่อเป็นการทําความจริงให้ปรากฏและชําระความสงสัยของหลายๆคนเมื่อวันที่10พฤศจิกายน2554 ทางวัดสามยายกิงส่งคณะลูกศิษย์คณะหนึ่งไปสอบถามกาบเรียนถามหลวงพ่อจารย์เรียนคุณบารโธที่วัดถ้ำสหายในส่วนของบรรยากาศการเดินทางไปกาบเรียนถามหลวงพ่อจารย์เรียนนั้นไม่ได้มีการบันทึกภาพหรือวิดีโอเพราะว่าทางวัดถ้ำสหายเองมีกติกาไม่ให้ผู้ใดบันทึกภาพหลวงพ่อจารย์เรียนคุณบารโธดังนั้นจึงมีเฉพาะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กลับมาเล่าบรรยากาศในการสนทนากับ หลวงพ่อจันเรียนให้หลวงพ่อเกษมอาจินนสีโลและคณะวัดสามแยกฟังเหตุการณ์ก็เป็นดังที่จะได้รับชมและฟังดังต่อไปนี้แล้วก็ช่านกระถามว่ามาจากไหนพวกผมก็บอกว่ามาจากวัดป่าสามแยกครับท่านหลวงพระอาจารย์จันเรียนคุณพระลก็ถามเชานว่ามาจากไหนเออก็เลยต้องตอบว่ามาจากอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อกเกษมท่านจะเลยเริ่มฟังแล้ว <c oughs> พอฟังปุ๊บก็เริ่มถามว่าคือเนื้อความเนี่ยมันมาอย่างนี้นะครับว่าเอ,อให้สิทธิ์วัดสาแยกไปถามหลวงพ่อจะเรียนคุณว่าโลเพื่อทราบข้อเท็จจริงที่ปรากฏจาก f เฟซบุ๊กโดยมีผู้ที่ชื่อว่าซับปาาซิมมอนและนายขันทองเทพสัมภูกเป็นผู้แจ้งให้กับทางวัดสาแยกตามไม่ใช่ ข้อมูลขึ้นเว็บไปโดยชื่อซับบัตแซลมอนครับนายขันทองเป็นคนนำมาแจ้งโอเคครับนายขันทองเป็นคนนำมาแจ้งท <c oughs> ่านก็บอกเป็นเรื่องของพระโยมไปยุ่งอะไรด้วยใชไ่ไหมใช่ <c oughs> อันนี้นางก็ว่าโยมสบายเรื่องของพระคือท่านอาจจะเข้าใจว่าประมาณว่าเหมือนแับว่าเราจะไปใส่ความมาทางนี้นะความหมหหายทางการคิดนะครับครับ ไม่ต้องยุ่งหรอไม่ต้องยุ่งจะยุ่ง่องพรรมย่าไปทำอะไรเันไ่ครับืมบอกคุณทียุ่งอะไรบ้างไม่ยุ่งไม่ได้ครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็พวกผมก็อยู่กับทางพระอาจารย์เกษมนะครับคือท้านี้ผู้วามาอย่างนี้ทางวัดอันนี้ก็อาจจะเข้าใจผิดว่าถ้าทําไม่ไดพูดจริงไอ้คนเที่ยวไปทำน่ะมันก็เป็นทางเสียหายถงทางนี้แลวก็ทางนู้นก็เสียหายไปด้วยคอเสียหายไปสองทางนะครับผมอ่ โอ๊ยอันนั่นเรื่องของเขาเขาทำอะไร่เรื่องของเขาไม่ยุดทำไมพักมาอยู่วนพักอยู่แล้ว่วานคนพักหวานนะหานเลแล้วผมก็เลยบอกว่าคืออย่างนี้ครับท่านป้าจัะเตษเนี่ยให้ผมมาเรียนถามว่าในข้อความที่ปรากฏในเฟซบุ๊กเนี่ยท่านได้พูดตรงนี้หรือเปล่าบอกท่านไหมว่าเฟซบุ๊กมันมันมันกระจายไปทั่วโลกบอกบอกบอกกระจายไปทั่วโลกทีนี้มัน มันไม่ได้แบบว่าเกี่ยวข้องกับคนสองคนเกี่ยวไปกับทั่วโลกแล้วถ้าคนไหนอ่านแล้วเขาจะผิดเนี่ยมันก็จะมีโทษติดเสียหายไอนก็บอกว่ามันก็กันของเขาช่างเขาช่างเขาแล้วตัวของเราพอแล้วตัวของเราพอแล้วอม่ยุ่งทำไมอยู่ทำไมยุ่งทำไมไม่ให้ร้องอยู่อำไมอย่าร้องยุ่งกับตัวเองดีกว่าแค่พูดโทรูดโท์ก็หนาพอแล้วอย่ามายุ่งกับคนอื่นทำไม มบอกว่าวันเสาร์ที่8ตุลาคมพศ2554ที่ผ่านมาเวลาบ่ายๆผมและหมู่คณะรวม39ชีวิตหมายถึงว่าในสักบ,บาซิมมอนเนี่ยที่อาจจะเป็นนักศึกษาความแกนหรืออะไรก็ตามเนี่ยมุ่งตรงสู่วัดค่าสหายอําเภอหนองบัวซอจังหวัดบุดรธานีเพื่อก,กราบสการัฟังธรรมและถวายไทยธรรมแด่พระที่ชื่อว่าเชื่อว่าที่สุดอย่างท่านพระอาจารย์จันลิคุณวโร เมื่อได้กอ่านว่าคุณนักวโรคุณนักวโรคุณนักวโรเมื่อได้กล่าบและสนทนากันแล้วพอสมควรผมได้กราบเปลี่ยนปัญหาที่ครั้งใจเรื่องหนึ่งคือ <c oughs> ที่เพชรบูรณ์ผู้โพสต์กิริยาประหลาดลงใน youtube ผู้นั้นมีความเห็นว่าต้องอาบัตทุกกฎตามพระวินัยเพราะกิริยาขัดต่อเสกียวัตรจึงได้กลาบเรียนถามท่านพระอาจารย์จะเรียนว่าผมขอโอกาสครับ หลวงพ่อได้ยินข่าวของพระกษะเวัดสามแยกบ้างไหมครับพระอาจารย์ถามทำไมผมที่เอาภาพลงในคอมพิวเตอร์จุดๆพระอาจารย์ผม,าามกมมมม็ถามว่าท่านได้พูดประโยคนี้ไหมนั่นแหละมันผิดขนาดไหนมันค้านทราค้านชณะสงแค่ไหนเข้าใจไหมถามว่าท่านได้พูดอย่างนี้หรือเปล่าครับโอ้เรื่องมานานแล้วนาน,านแล้วจจําจไม่ได้หรอก รูปดอะไรบ้างเราจำไม่ได้หรอกพระหลายเรื่องยังจำไม่ได้เลยผมบอกว่าจำไม่ได้จำไม่ได้ผมก็เลยคุยต่อว่าในนี้เขาเขียนว่าผมก็คืออาจจะหมายถึงนายสักบาทซิมมอนแต่ท่านก็ยืนยันว่าการที่พระสงฆ์รับเงินรับทองมันผิดพระวินัยนีครับอันนั้นมม่เรื่องของพระโยมไม่เกี่ยวขอาผมก็ถามนะ แล้วท่านพระอาจารย์มีพูดอย่างนี้ไหมครับอ้าวองค์ที่รับถูกต้องคือท่านรับเพื่อสงเคราะห์คนอื่นนี่ไม่ได้รับเพื่อตัวเองเข้าใจไหมมีพูดไหมครับงานโยโย่แเรื่องของพระอันนี้ก็จำไม่ได้จำไม่ได้อืออือบอกว่าจำไม่ได้นี้าก็จำไม่ได้ไม่รก้พูดอะไรไปบ้างเดี๋าจำไม่ได้อืมแล้วก็ท่านก็บอกว่าเอ่อ ผมนี่คือนายซินมอนสปารดท่านยังบอกเลยเมื่อก่อนยังนับถือหลวงตาอยู่แต่พอหลวงตามาทําโครงการช่วยชาติแล้วหมดความนับถือเลยถ้าอะไรก็ามาเรียอะไรอบอกคุณมันไม่ใช่หน้าที่สงฆ์แล้วยังรับเงินท้องอีกตอนนี้ก็เกิพาจารย์ท่านได้พูดอย่างนี้ไหมครับอา้าวเสียงดังมากหลวงตาท่านรับเพื่อสงเคราะห์โลกไม่ได้รับเพื่อตัวเองท่านทําประโยชน์เพื่อประโยชน์โลก มันพูดอะไรมีทำอะไรมาพูดที่มันทำอยู่นี่คือปาราชิกเข้าใจไหมหลวงพ่อได้พระอาจารย์จเรย์คุณนวโรจท่านได้พูดคำนี้ไหมครับผมก็เรียนถามท่านท่านบอกไม่ได้พูดไปยุ่งอะไรไปยุ่งอะไรด้วย,อ,ยอะไพระปาราชิกหรือไม่ปาราชิกถ้าคนอื่นพูดท่านปาราชิกมันก็ไม่ใช่ถ้า,ถาท่านไม่ปนปารปารชิกแต่ตัวท่านทำปาราชิก นั S <S <reading repetition> ่งจอประราชิกแล้วไม่เกี่ยวกับคนอื่นพูดชิกหรืไม่ชิกไม่เกี่ยวขนาดน้องตาเขาก็ยังว่าประราชิกเลยท่านบอกว่ามไว้บอกว่าแต่ไม่ชิกสยามเขาจะไม่เกี่ยวทช่ไหมท่านบอกถ้าบอกว่าเราไม่ชิกแต่ทาชิกอยู่ก็ชิกท่านบอกแต่มจริงเลยอันนี้เราไม่ได้พูดท่านนีะโจ้จะไปกล่าวหากันได้ยังไงท่านบอกไม่ได้สอบสวนไม่ได้อะไรยังไงอันนั้นมันไม่ใช้ร้องไม่ได้กล่าวโจ้กันไปมั่วไม่ได้เดี๋ยวกก็หนักสิท่านบอก กัว่าผมก็คือในสับบาทเบิดวงเล็บเนียยเพราะกำลังงงอยู่ว่าแค่พูดอยากทำกิริยาจากโพสลงยูทูบทำไมต้องปรับถึงปาราชิตแต่สมองยังไม่ได้สั่งการให้ถามออกไปถ้าท่านก็พูดต่อทันทีว่าอันนี้หมายถึงว่า <c oughs> เขาเขียนว่าพระอาจารย์อจารเรียนท่านพูดว่ามันปาราชิกมันก็ทำสงแต่กนันนี่เห็นไหม พวกหนึ่งก็ไปอยู่ทางหนึ่งว่ารับได้เพื่อประโยชน์โลกพวกหนึ่งมันก็อยู่ทางมันแล้วก็ขัดแย้งกันอยู่นั่นนี่ปาราชิเพทำสามประเทศยุคสงให้แตกแกันแล้วก็หัวยร้องตรงทางผมก็ถามว่าจริงไหมครับที่ท่านมีพูดอย่างนี้หรือเปล่าครับเรียนถามท่านบท่านก็บอกท่านไม่ได้พูดท่านพิจารณาว่าไม่พูดครับถ้าทำสงแตกกันเนี่ยถ้าไปโจทย์โดนนี่มีมูลเนี่ยพราพวกนั้นเนี่ยก็ต้องอาราบตดางค่าพิเศษ ท่านก็เอาอที่วินัยมาคุยกับทางพวกเราวา<ม>าา่าท่านไปเลยพูดถ้าพระที่ทาอย่างนี้ต้องมาบัตรสังฆทานิเศษท่านก็รู้พระธรรมวินัยเหมือนกันนะ<ม>ครับลแล้วก็ถามเรื่องพระพุทธรูปแล้วก็มถามเรื่องพระพุทธรูปถามเรื่องพระพุทธรูปว่าผมเรื่องในใน,ในสินม่อนทบาปก็าถามเรื่องกราบพระถูรูปต่อว่าท่านไมรรร่ให้กราบท่านพระอาจารย์มีพูดอย่างนี้ไหมครับว่าโอ้เขากลาบมาตั้งพันปีแล้ว หัวล็ไม่ใช่ขึ้นมากาบเขากกาบกันมาตั้งแต่พ่อแม่มันยังไม่เกิดมันจะมาล้มอะไรมีปากมันก็พูดไปหมามันจะเหา่าก็เห่าไปก็เห่าไปเรื่อยๆเข้าใจไหมมันมีแต่ปากเหา่าอันนี้ท่านบอกว่าท่านมีพูดอยู่เรื่องกาบพระพุทธรูปเนี่ยกาบมาเ <c ười> ป็นพันปีละพ่อแม่เขาก็กาบมาเป็นพันปีละปึ๊บ <c ười> ท่านก็พูดอยู่แต่ไอ้คาว่าหมามันเหา่เหาเนี่ยมันก็เห่าไป ไม่ใช่ตัวแพะแต่เป็นตัวหมาไม่เกี่ยวกับพระแล้วท่านก็บอกว่าหัวมีมันทะเลาะกันก็ยังยุ่งกับมันไม่ได้เลยการกร่าบพูทธรูปก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปกร่าบหยิตรงนี้ทะลุไปเลยทะลุทะลุมาไม่รู้เลยอาจารถึงพระพุทธเจ้าเลยไม่เกี่ยวกับวัตถุรูปนี่ครับท่านจะบอกว่าย่างไงเนี่ยก็ถามต่อว่าสรุปสั้นๆว่าท่านพระอาจารย์จะเรียนเนี่ยกล่าวพวกเนี้ยจริงหรือไม่ ท่านปฏิเสธเกือบทุกข้อหายกเว้นในเรื่องจากวัตถ sí, mm ุพระพุทธรูปนีกท่านได้พูดจริงแค่อันเดียวที่เหลือท่านไม่ได้พูดแล้วก็ปฏิเดชก็จำไม่ได้บ้างบอกเชื่อกุบาลอาจารย์มากก็ไม่ได้คือพวกเราไม่เชื่อกูบาลอาจารย์ครับเชื่อตามไ่ก็ยังไม่เชื่อมากเพราะพระพุทธเจ้าในขันติพิโดขันติพิโดครับขันติปิโดครับพขันติปิโดก็เชื่อไม่ได้ จะไม่เช <Driver> <have> ื่อมากจะไม่เชื่อมากค่ะไม่ใช่ไม่เชื่อไม่ได้เขา่อกว่าตามพี่ฤาษีเขาว่ามันเป็นหลักฐานเดียวที่มีอยู่ในกษัตริย์เดียวก็ควรเชื่อไปบ้างนะว่าถ้าเงียบไปแล้วก็ถามกันคำใหม่ไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้การึัเสียงถามถามอะไรบ้างหลังจากคุยกันนี้แล้วเรื่องก็อย่างเรื่องดินใช่ไหมก็บอกว่าพระพุทธินมันต้องพระพุทธินนล้วก็ว่าบ้างท่ามันเลยว่า โอ้อาบาก็บลินก็มันมีทั้งสี่ยางอย่ินที่มันขุดขึ้นไปแล้วก็ปินได้นวแล้วน็่มันกได้แล้วได้ไดแล้วได้แล้ว่าวได้ล้วไดล้ไดแล้วไดท่านด้แล้วได้าว่า้แลนวได้ล้วได้ล้วได้ล้วไดแล่วได้แล้วได้แล้วได้แได้าล้วได้ด้แได้ล้ววไดไดกแล้แวล้วได้แลไร้าลวไวเอก็วแล้ว คนเนี่ยนะกก็อันชอบปลูกถูกอยู่นะก็ใช่ตัวเองก็หนักแลยมันหนักตัวเองนั่นแหละจึงใช้ให้ไปเพราะแต่ละคนมันหนักไม่รู้ว่าท่านเข้าใจอะไรไม่รู้นั่นแหละมันจะเอาเรื่องขี้กิ่เนี่ยขี้ขี้มูลลายมูลลายมันถูกร้อยอืออือคือเข้าใจว่าเหมือนกับว่าเราเราจะไปเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไปจากวัดก็จะมาบ้านปู่อย่างนี้ไงว่าหลายปู่จะอะไรอีกอาจจะเข้าใจในนั้นเุ่งในความเรื่องแรกอ่ะ เะพอฟังไปฟังมาท่านก็เข้าใจรู้แล้วมาจากวันมีเรื่อง่างนี้ขึ้นขึ้นท่านก็บอกว่าตรงไหนที่ท่านไม่ได้พูดท่านก็บอกว่าไม่พูดตรงที่ว่าประราชีท่านยืนยันว่าไม่ได้พูดเลยแต่พูดไปกน่าวก็ได้เรื่องนี้ได้ยังไงชัดไม่ได้จุดไม่ได้ไม่นเร่อไม่ได้สอบถามมด้วยไม่ได้ม่ได้สอบถามในงไม่ได้จดไม่ไดม่ได้ดไม่ได้หรอทม่ได้ไ่า้จุดไม่ได้จั่าน้จุดไม่ด้จด้จ่าต้องก่าดจ่ได้ มาโจ้เราไ่มีมูลไม่ได้เสวนอะไรคุณมาโจ้ได้ไงมันไม่ใช่เรื่องที่พูดขึ้นได้ง่ายเพรฉะนั้นคับบาทดิม่อนก็เต็มไปได้ว่าอาจจะได้ยินอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไปแปลความอีกแบบหนึ่งเลยเขียนออกมาอีกแบบหนึ่งก็ไม่รู้ครับบางทีท่านพูดภาษาอีสานบนเรื่องขนมขบ้ยวยังต้องตั้งใจฟังเลยว่ามันเปล่าอเไรับมันจะตีความหมายผิดไง อย่างที่ว่าปฏิบัติใครปฏิบัติมันให้เขาพูดว่าไงนะผมผมฟังไม่ละเอียดตรงนั้นแล้วอันเพิ่งไปไทยอีสานเันเทศไปเทศมันไปจ้าล้มปุ๊บเออเทศมันไปกี่เดี๋ยวผมเพิ่นลงเงินเดี๋ยวของเมาของเาวัดนี้่ก็คือวัดนี่วัดนี้ก็คือวัดนี้วัดนั้นคือวัดใหม่ครับมีคนยามีคนยากกันแต่บางยุ่งกันอะไรผมว่ากติกาของวัดของไปของมันอยากทำอะไรก็ทำไป ที่เียเปลียนไปก็ลงทุนเง้นกิกาไปเลยตบกลุมปรากรเลยไขออนุญาตทุกคนเอบอกว่าเขาได้เขได้เออเครเราก็บอกว่าเพื่อเพื่อทำนะว่าเป็นใจแก้ข้อกล่าวหาของกุ่ปะชรแก้ปัญหาปัหาปัญหาัญหาปัญหาปหาปัหาปัญหัญหาปัญงาปัญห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 าปันหาปัญหาปัาไัญหาปัาันเหาปัญหเหาปมัญหัหาปัญหาหาััญั อ๋อเฮ็ดไปเฮ็ดมันพวกนั้นเฮ็ดบาบกับบาปไปพวกเกี่ยวกันพวกเี่ยวเขาเกี่ยวกันไผว่าเพาว่านี่คือหมายความว่าใครว่าท่านว่าก็บาปของมันแล้วใครว่าท่านว่าท่านเสีมก็บาปของมันคือเราก็ไม่ได้ว่าไอ้มันไปเขียนเองก็เรื่องของมันมันจะว่าเราว่าก็เรื่องของมันความหมายอย่างนั้นคือแล้วแต่บาปแต่บาแต่บาบแต่กรรมของไอคนที่ทำแล้วขาผู้อย่างก็ว่าเหมือนกัปู่ เรียนถึงขนาดนี้แล้วทำไมต้องไปเดี๋ยวเราทำนักคำนั้นก็ว่ามาแต่แม่ใช่ไหมใช่ไม่ต้องรียนใช่ไหมเพราะเหมือนกับปู่เรียนรู้ขนาดนี้แล้วแล้วจะไปสนใจคําพูดคุรุทุนว่าว่ามาทําไมอืมก็ใช่ของท่านนั้นก็ใช่ตรงที่ว่าศึกษามาเท่านี้แล้วไปสนใจกับคำพูดนี้ทำไมถ้ารู้ว่าท่านไม่ได้พูดก็ไม่ได้สนใจตรงนี้ บอก่แม้แต่พระพุทธเจ้าโดนดาเลยท่านก็ไ่ได้สนใจท่านก็เสียที่ให่ฟังพระพุทธเจ้าโดนดาเลยพะพุทธตายังโดนดาเลยถ้าว่าผมโดนดาประราชิกยังมีเลยถ้าไม่ชี้สยอย่างผมจะไม่ชี้ให้ท่านถึงท่านทําถึงคนอื่นที่บอกว่าท่านไม่ชี้ท่านไม่ชี้แต่ท่านชี้มันก็ะชิกันเลยคนพัดประราชิกหมายถึงประราชิกปรราชิกท่านพูดย่อ นี่แรกสมองตาเราจิตนนเ่ากับชิดๆนะจะชิดหรือไม่ชิดขึ้นอยู่กับตัวนั้ตัว <c oughs> ใครจะกล่าวหาหรือไม่กล่าวหาไม่ชักไม่เกี่ยวแล้วว่ <c oughs> <ม>าะงั้นลำไมท่านจะขึ้นสูงนะครับท่านก็สไตล์แรงๆหน่อยนะขอบคงใจนั้นแ้ะเพราะมันอยู่ที่ทํางานทําการสมองมันใช้หลายส่วนอยู่แล้วพอเราไปแทรกงานนิดนึงก็เอาอะไรมันก็ธรรมดาไมตอนนั้นไม่ว่าอะไรแต่ถ้า คำนี้ท่านไม่ได้ยืนยันว่าท่านพูดท่านยืนยันว่าท่านไม่ได้พูดครับนั่นก็ทำได้ท่านท่านก็บอกว่าท่านใช่เรื่องขอพระธุดท่านบอกใช่ใช่นี้พูดเขากราบมานมันาม่มามีพูดแต่เราบอกว่ากราบต้องกราบรู้ไปเลยกลุไปหาพระพุทธเจ้าก็โอ้ยเคยสอนมาเหมือนกันแหละประเภทกราบะลุไปแต่ดูแลลูกศิษย์ไม่กราบะลุไลเลยต้องให้เอาหมีเพื่อไม่ให้ใครจะมากราบแล้วข่า กาบราคากันเต็มประเทศอยู่ครับ,รบที่วัดท่านนั่งเลียงกันอยู่สี่ห้าองค์เนาะก้อนแหวนก้อนรูปปั้นหัวแหลมนี่นคใครกาบแล้วมันไม่หยุดอยู่โอ้มันไม่ทะลุมันหยุดอยู่ไประลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ระลึกถึงรูปปั้นน,ะะนั้นซะเลยไม่ต้องเอาเลยทีนี้ท่านเปรียบเรื่องพระเทวดาอย่างไงนะพระทองนะที่วัดท่านยังจงอยู่ยังขึ้นมาเลยครับ เก็บย e ู่นก็ตรงนี้จำไม่ได้แต่แตได้ยินแต่ได anyway> ้ยินอย่างนี้หมดเก็บว่าะไรนะพระเทวทัศน์จำได้จำไม่ได้แต่ได้ยินว่าคณะพระเทวทัศน์จมในโลกแล้วแต่ท่านพูดอะไรก่อนจำไม่ได้อ๋อเหมือนกับพระเทวทัศน์ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไปในโลกของเขาจยุ่งอะไรของเขาจมเรืองของเขาจมใครช่วยเขาได้ใช่ไนัก็หมายอ๋อเหมือนเราถามถามว่า เราก็อยากแก้ไขคนที่ทุจริตให้ให้ถูกต้องซะท่านก็เลยเอาเรื่องปฏิวัน์มาท่านกัเปียกเที่ยงาแก้เท่าไหร่มันก็ไม่เอาไม่เอาเลยให้กับเปลี่ยกเที่ยงมาแต่ไปแก้เขาเลยจะไปเอาตามแก้เขาเลยตามเขาทำมัไปจะไปตามแก้เขาหรือตัานี้กจะหาคนเขาที่เขาทำมันเป็นปรมานะกฎหมายตับว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นถ้าท่านไปพูดก็คือก็เข้าใจตรงนี้ คือไปนี่ไปให้รู้ว่าท่านได้พูดหรือเปล่าถ้าท่านไม่ได้พูดเราก็ไม่ยุ่งอะไรกับไอ้คนคนนั้นก็เพียงแต่จะเอาเรื่องที่ว่าท่านไม่ได้พูดที่เราไปสอบสวนเนี่ยไปขึ้นให้คนได้ศึกษาว่าท่านไม่ได้พูดเขาจะได้รู้บ้างว่าไอ้คำที่ท่านไม่ได้พูดเขาพูดออกไาเป็นยังไงได้ยังไงเขาก็ได้คิดเขานะบางทีสำนึกได้ก็รอดบาปไปได้สำนึกไว้ได้ท่าน ไปว่าซ้าเข้าไปอีกทีนี้อ๊ะไหนหลวงพ่อจะเรียนว่ายอดเยี่ยมทําไมเป็นอย่างนี้วะถ้าเขาได้ยินอย่างนั้นจริงใช่ไหมล่ะเขาได้ยินจริงแต่มันได้ยินเป็นของจากคนอื่นท่านพูดมาอย่างหนึ่งเขาได้ยินอย่างหนึ่งไอ้มานมันเปลี่ยนคําพูดก็ได้ภาวะเขาได้ยินมาอย่างหนึ่งเขาเลยไปพูดตามที่เขาได้ยินแต่เขาได้ยินนั้นมันเป็นมารแปลงแล้วทีนี้มารแปลงคําพูดแล้วไอคนจ้าเงื้อเงะสังเกตไม่ออกทีนี้ มันมันแปลงคำพูดมันก็เข้าไ่กี่คนนี่มันแปลงคำพูดเนี่ยมันจะทําให้ได้ยินผิดไม่กี่คนนะแล้วทั้งคณะนี่ถ้าได้อ่านคํานี้ก็จะเออคณะเราพอมีใครได้ยินหรือไม่ได้ยินมันก็จะพูดกันก็คงเชื่อฝ่ายท่านมากกว่าไอ้คนที่ไปเขียนนี่ <c oughs> กรรมฐานก็สอนมาอย่างนั้นแหละไอ้เรื่องการพระพุทธลูกอยากการาบพระพุทธลูกนี้ ให้กลับไปน้นหาพระพุทธเจ้าเราก็เคยพูดนะแล้วเอามันไ้ทําไมเคยพูดเอาอเขามีมันตั้งเป็นพันปีแล้วก็เอาไว้สิไม่เอาไว้เดี๋ยวเขาก็ว่า,นะานั่นว่านี้สุดท้ายพอมาเจอเราเราเอาออกทีนี้มีคนว่าจริงจว่าก็ไม่ถอยทีนี้ให้มันมีไว้บ้างสักที่บ้างไอ้ที่กาบผ่านไม่ต้องผ่านนะไม่ต้องผ่านคือกาบแล้วพุ่งตรงไปเลยไม่ต้องมาผ่านอะไรไม่ต้องมาบุกอะไรคุกคค้าค่าควา,า,า,ามหมายนะ ม,ม,มีเรื่องที่จะกล่าวตอนท้ายอีกนิดหนึ่งเมื่อวานนี้คณะสิทธวิสามแยกเดินทางไปที่วัดถ้ำสหายได้มีการถ่ายวีดีโอในช่วงแรกนิดหนึ่งเพราะว่าผู้ที่ถ่ายวีดีโอนั้นยังไม่ได้เห็นป้ายห้ามของวัดถ้ำสหายดังนั้นจึงกราบขออนุญาตพ่อแม่ครูจารย์หลวงปู่จันเรียนคุณะวโรไว้ณที่นี้ลูกหลานขออนุญาตเผยแพร่คลิปเล็กๆนิดนิด เพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวหาจากผู้ที่ไม่หวังดีว่าทางวัดสามแยกมั่วเองหรือเปล่าเต้าเรื่องขึ้นมาเองหรือเปล่าเสียมหรือเปล่าที่บอกว่าได้เดินทางไปวัดถ้ำสหายแต่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่จะมายืนยันให้เห็นชัดเจนว่าได้เดินทางไปจริงดังนั้นจึงขอเผยแพร่คลิปเล็กๆนี้นะครับผมาเรื่องที่สูที่เพชรบูรผู้โพสต์พิธีญาติลาดลงใน youtube ผมนั้นมีความเห็นว่า ต้องอาบาัดทุกข์ตามพระวินัยเพราะกิริยาขัดต่อเสีิยวัตนจึงได้เรียนถามลวงพ่อพระอาจารย์การเรียนว่าผมขอโอกาสครับ